สวัสดีครับ พวกเราคือกลุ่มที่ แปด วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม peazip Portable กันนะครับ สำหรับโปรแกรม peazip Portable นี้ คือโปรแกรมย่อขยายไฟล์สารพัดประโยชน์ โปรแกรมนี้สามารถที่จะย่อขยายไฟล์ให้ไปอยู่ในรูปแบบของตระกูล เซเว่น zip เอ อาร์ ซี บี ซิป ทู จี ซิป พี เอ คิว แอล พี เอ คิว พี คิว ยู เอ ดี ทา ยู พี เอ็กซ์ และ zip ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะเอามากๆ แต่ก็มีไฟล์บางตระกูลที่ไม่สามารถย่อได้ แต่สามารถที่จะขยายได้อย่างเดียว อาทิเช่น ไฟล์ตระกูล Age เอ อาร์ เจ cap deb ไอ เอส โอ แอล เอช เอ ไอ อาร์ อาร์ พี เอ็ม และอื่นๆ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาดูวิธีการลงโปรแกรม peazip กันนะครับ ขั้นแรกให้เราคลิกที่ตัว Install นะครับ หลังจากนั้นจะมีหน้าต่าง Setup ขึ้นมาให้เราคลิก Next หน้าต่างต่อไปนะครับ ให้เราเลือกที่ I accept the agreement และคลิก Next Next เสร็จแล้วให้เราเลือก Standard Installation คลิก Next Next แล้วก็คลิกที่ Install เพื่อเริ่มต้นการ Install นะครับ ให้เรารอจนกว่าจะ Install เสร็จ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกที่คำว่า finish ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาดูวิธีการบีบอัดไฟล์กันนะครับ ขั้นแรกให้เราเลือกที่ไฟล์เป้าหมายนะครับ คลิกที่โฟลเดอร์เป้าหมายนะครับ แล้วเลือกที่ peazip End to separate active สำหรับช่องนี้นะครับจะเป็นการให้เราเลือก ว่าจะเป็นการบีบอัดไฟล์ชนิดอะไรนะครับ ช่องนี้นะครับจะเป็นการให้เราเลือก ขนาดของไฟล์ ที่เราบีบอัดนะครับ ในที่นี้นะครับเราจะเลือกเป็น gzip ช่องนี้นะครับจะเป็นการ เลือกที่ Single Volume นะครับ เราคลิกที่โอเค เราจะได้ไฟล์ที่เราบีบอัดออกมานะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ .gz นะครับหรือ gzip นั่นเอง ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีการแตกไฟล์กันนะครับ สำหรับไฟล์ .gz นะครับเราจะแตกสองขั้นนะครับก็คือขั้นแรก คลิกขวาที่ zip นะครับและเลือกที่ peazip จะมีสี่อันมาให้เราเลือกนะครับอันแรกคือ extract here นั่นก็คือการแตกไฟล์ลงในพื้นที่นี้นะครับ อันที่สองก็คือ extract here ก็คือการแตกไฟล์ลงในพื้นที่นี้แต่ว่าเราจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาเพื่อรองรับไฟล์ที่เราแตกออกมานะครับ อันที่สามก็คือ extract จุดๆๆนั่นคือการแตกไฟล์ไปยังโฟลเดอร์เป้าหมาย ที่ไม่ใช่พื้นที่นี้นะครับอันที่สี่ก็คือ s s to separate active นะครับ แต่ในขั้นตอนนี้นะครับผมจะเลือก extract here ไฟล์ที่เราแตกออกมานะครับจะเป็น .tar นะครับหรือว่า .tar ซึ่งให้เราแตกอีกครั้งนะครับโดยการคลิกขวานะครับแล้วก็ peazip แล้วก็ extract here นะครับนะครับเราจะได้ไฟล์ เป้าหมายออกมานะครับซึ่งก็คือ example นี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับกลุ่มแปดก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ